ตามที่ทุกคนเห็นจากชื่อคลิปนี้เลยค่ะ วันนี้นะคะเอิญมีถ่ายคอนเทนต์แต่ว่าที่กองของเราเนี่ยเจอปัญหาเมมเต็ม ก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ว่าเอิญเนี่ยแก้ปัญหานี้ได้ยังไง ภารกิจของเราวันนี้ค่ะ คือการถ่ายรูปประชันกันระหว่างกล้อง iPhone สิบเจ็ด Pro Max แล้วก็กล้องใหญ่นั่นเอง จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
เอิญเมมพี่เต็มอ่ะพี่ลืม backup การ์ดไว้อ่ะ
เมมเต็ม
อืม
อืม
อ่าพี่เอา เอส เอส ดี มาเดี๋ยวพี่ลองก่อน
เออเออเออลองดูก่อน
อืม
ได้ไหม
เอส เอส ดี ก็ไม่ติดอ่ะ
ก็ไม่ติด
อืม
อืมอ่าคิดออกแล้ววิธีหนึ่ง นี่พี่ออฟ
หืม
ลอง BeeStation ของเอิญไหม นี่
คืออะไรอ่ะ
recap เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ฟังแบบเร็วๆ สั้นๆ ง่ายๆ นะคะ ก็คือเมื่อตะกี้เนี่ยเรามีไปถ่ายคอนเทนต์กันค่ะ ไปออกกอง แล้วเกิดเหตุการณ์ก็คือ Pro Off ค่ะ ลืม format card นะคะ อีกทั้งยัง format ไม่ได้ด้วยซ้ำเพราะว่ายังมีไฟล์งานอยู่ในนั้นค่ะ และหนำซ้ำนะคะ hard disk เนี่ยก็เสียบไม่ติดอีก เอิญก็เลยหา solution ให้นะคะ ก็คือเป็น BeeStation นั่นเอง แล้วก็เห็นว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆ ก็เลยอยากมาเล่าให้ทุกคนฟังกันค่ะ เออเล่าให้ฟังค่ะว่า BeeStation เนี่ยคืออะไร BeeStation นะคะเขาก็จะทำหน้าที่เหมือนเป็น cloud ส่วนตัวค่ะ ก็จะเหมือนเป็นบริการ Cloud Storage แต่ว่าจะต่างกันตรงที่ข้อมูลนะคะ จะถูกจัดเก็บเอาไว้ที่บ้านของเรา หรือว่าที่ตั้งของ BeeStation อย่างเช่นวางไว้ที่ออฟฟิศก็ได้เช่นกันค่ะ และที่น่าสนใจมากนะคะ คือเขามีความจุ สอง แบบด้วยกันค่ะ คือสี่เทราไบต์แล้วก็แปดเทราไบต์นะคะ ใช้กันแบบจุใจเลย และความพิเศษของเขานะคะก็คือสามารถแชร์กันใช้ได้ถึงเก้า Account ด้วยกันค่ะ แล้วก็คนแรกนะคะที่เข้ามาก็จะเหมือนเป็นแอดมินค่ะ สามารถดึงเพื่อนๆ หรือว่าคนในครอบครัวนะคะ ใช้กันแบบ Family หรือว่าชวนแฟนมาใช้ด้วยก็ได้เช่นกันค่ะ โดยโฟลเดอร์ทั้งหมดนะคะ ก็จะแบ่งกันไปเลยเป็น individual folder นะคะ ไม่มีใครที่สามารถเข้ามาดูโฟลเดอร์ของเราได้ ทุกคนมี private space นั่นเองค่ะ ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ แล้วก็อีกข้อหนึ่งที่สำคัญค่ะ คือถ้าใครคิดว่าถ้าสมมุติเราใช้กัน สี่ คนนะคะ แล้วจะแบ่งเป็นแบบสอง สอง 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 หรือเปล่า ถ้าสมมุติเราใช้แปดเทราไบต์ไม่เลยนะคะ สมมุติว่า สี่ คน ใครอยากจะใช้แค่หนึ่งเทราไบต์ก็สามารถทำได้ค่ะ แล้วก็พื้นที่ที่เหลือนะคะ ก็แบ่งให้เพื่อนๆเราใช้ได้เลยค่ะ หลายๆคนนะคะก็น่าจะรู้กันดีค่ะว่าเอิญเนี่ยก็เป็น content creator ด้วยนะคะ ก็ชอบไปเที่ยวไปทำคอนเทนต์ไปคาเฟ่เวลาไปทีนึงเนี่ยก็คือถ่ายรูปมาเป็นร้อยนะคะ คลิปในเครื่องก็อีกหลายร้อยเหมือนกันค่ะ ก็ไม่อยากจะลบใช่ไหมทุกวันนี้เอิญก็เลยใช้ cloud นะคะ แล้วก็ค้นพบว่าการใช้ cloud เนี่ยจะเสียเดือนหนึ่งประมาณ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท เดี๋ยวเอิญลองคูณให้ดูนะคะว่าต่อปีเนี่ยจะเสียประมาณเท่าไหร่ สมมติว่า สามร้อยเก้าสิบเก้า นะคะคูณ สิบสอง เท่ากับว่าเอิญจะเสีย หนึ่ง ปีนะคะ สี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด บาทต่อปีค่ะ แล้วถ้าเอิญคูณไปเป็น ห้า ปีนะคะ ห้า ปีเนี่ยเอิญก็จะเสียอยู่ที่ สองหมื่นสามพัน พันเก้าร้อยสี่สิบ ค่ะ แต่ว่าสำหรับ BeeStation นะคะ ราคาเริ่มต้นค่ะสำหรับ สี่ เทราไบต์แล้วก็ แปด เทราไบต์นะคะ เขาอยู่ที่ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเอง เอาเป็นว่าภาพรวมนะคะ ถ้าเราใช้ BeeStation เนี่ยก็จะถูกกว่าอย่างแน่นอนค่ะ แล้วก็จ่ายทีเดียวจบเลยด้วย ไม่ต้องมากังวลจ่ายไปเรื่อยๆค่ะ ใครที่กังวลนะคะว่าเอ้ยมันจะติดตั้งยากหรือเปล่าไม่เลยค่ะ ติดตั้งง่ายนิดเดียวนะคะ เวลาที่เราซื้อมาเนี่ยก็แค่เสียบปลั๊กต่อกับอินเทอร์เน็ตด้วยสายแลนกับ Wi-Fi ที่บ้านนะคะ หรือว่าที่ออฟฟิศก็ได้ที่ไหนที่เราอยากให้เขาอยู่นะคะ แล้วเราก็สแกน คิว อาร์ Code นะคะ ที่ติดมากับตัวเครื่องค่ะ พอเราสแกนเสร็จปุ๊บ เราก็ Register นะคะ ลงทะเบียนให้เรียบร้อย เสร็จแล้วก็โหลดแอปพลิเคชันค่ะ สมัครใช้ได้เลย ซึ่งแอปพลิเคชันของเขานะคะ มีด้วยกัน สอง แอปด้วยกัน ก็คือจะมี BePhotos อย่างนี้นะคะ แล้วก็มี BeFiles ค่ะ เริ่มที่แอปแรกของเขานะคะ ก็คือ BePhotos ค่ะ ที่จะเพิ่มความจุให้กับมือถือของเราค่ะ ที่สำคัญนะเขามีฟีเจอร์ เอ ไอ ที่จะช่วยแบ่งโฟลเดอร์รูปภาพของเราให้แบบอัตโนมัติเลย เราไม่ต้องมาคอยแบ่งเองนะคะ เริ่มกันที่อันแรกเดี๋ยวให้ดูก่อนเลยเป็น people นะคะ ดูว่าในเครื่องของเราเนี่ยมีใครบ้างอ่ะก็ดูได้ง่ายๆเลย เวลาจะ Happy Birthday ใครใช่ไหมก็กดไปที่ชื่อคนนั้นได้หารูปได้นะคะ อีกหนึ่งอย่างที่ออนชอบมากเขาแบ่งโฟลเดอร์เป็น place มาให้แบบนี้นะคะ บางทีเราไปคาเฟ่หรือไปเที่ยวต่างประเทศแล้วเราไม่รู้ว่าเอ้ยที่เราถ่ายมาเนี่ยมันชื่ออะไรนะ แต่ว่าอันนี้ค่ะเขาก็แบ่งมาให้เรียบร้อยนะคะ นี่ดูได้เลยว่าเราไปถ่ายตรงไหนมาบ้าง ต่อกันด้วยนี่ค่ะวิดีโอเขาก็แบ่งมาให้เรียบร้อยนะคะ หรือว่าโฟลเดอร์งานแบบนี้ที่มันไปถ่ายมานี่ก็แบ่งมาให้เรียบร้อยแบบนี้เลยค่ะ ไปกันต่อค่ะที่ BeFiles นะคะ เราก็สามารถอัปโหลดไฟล์ได้เลย จัดเก็บไฟล์ได้แบบนี้ เดี๋ยวเอิญลองอัปโหลดให้ดูนะคะ นี่ไฟล์ค่อนข้างใหญ่เลยค่ะปึ๊บ อัปโหลด แล้วก็ไปดูที่คิวค่ะ เขาก็จะบอกระยะเวลานะคะ ว่าใช้ระยะเวลาอีกเท่าไหร่ แล้วก็เหลืออีกกี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ และอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่เอิญชอบมากเลยค่ะ ก็คือเขารองรับการ sync ไฟล์กับ computer แล้วก็คลาวด์อื่นๆได้ด้วยนะคะ ถ้าเผลอลบไฟล์ค่ะที่ Drive อื่นก็ยังมีไฟล์อยู่ที่ BeeStation ด้วยไม่เป็นไรเลย ทีนี้ค่ะเดี๋ยวเอิญลองสำรองไฟล์ให้ดูนะคะ เข้าไปที่ BePhotos ค่ะ แล้วถ้าเราต้องการจะ Backup Photo ก็กดปุ่มนี้ได้เลยค่ะ Enable นะคะ แล้วก็ถ้าเราเลือกตรงนี้เนี่ยก็หมายความว่าเขาจะสำรองรูปที่เพิ่งถ่ายหลังจากนี้ค่ะ แต่ว่าถ้าเราต้องการกดเลือกรูปทั้งหมดก็สามารถกดที่ตรงนี้ได้เลย และเราก็ยังสามารถเลือกได้อีกนะคะ ว่าถ้าต้องการให้ backup รูปเฉพาะตอนที่เราต่อ Wi-Fi เนี่ยเราก็กดเฉพาะ Wi-Fi only ได้เลย หรือว่าถ้าอยากให้ backup เฉพาะรูปนะคะ ก็เลือกเปิดเฉพาะรูปได้เลยค่ะ เพราะว่าบางทีถ้าเราไม่กดเลือกเนี่ยเขาก็จะมาทั้งหมดเลยทั้งรูปภาพและวิดีโอนั่นเองค่ะ เท่านี้นะคะก็จะ backup ข้อมูลให้เราเรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อเราสำรองไฟล์เสร็จนะคะ ก็สามารถลบไฟล์ในเครื่องได้เลยค่ะ กด Free up space แบบนี้นะคะ แล้วก็ไม่ใช่แค่มือถือค่ะ แต่ว่ารองรับการสำรองข้อมูลจากทั้ง computer Windows หรือว่า Mac โอ เอส ด้วยเช่นกันค่ะ เชื่อว่าหลาย ๆ คนเนี่ยน่าจะกลัวเรื่องข่าวแฮ็กข้อมูลผ่านอินเทอร์เน็ตสาธารณะใช่ไหมคะ เอิญก็เป็นคนหนึ่งที่กลัวเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเรามีงานถ่ายมีคอนเทนต์งานลูกค้าเต็มไปหมดเลยนะคะ ถ้าข้อมูลรั่วไหลออกไปเนี่ยไม่ดีแน่ แต่ว่าไม่ต้องกังวลค่ะ เพราะว่า Synology เขาออกแบบระบบของ BeeStation มาเสริมความปลอดภัยของข้อมูลแบบเต็ม ๆ เลย อีกหนึ่งอย่างนะคะที่เอิญชอบค่ะใน BePhoto นะคะ ก็คือสมมติว่าเอิญอยากจะแชร์ค่ะโฟลเดอร์นี้นะคะ ที่เอิญไปถ่ายงานมา อยากให้แค่ทีมงาน สองถึงสาม คนเท่านั้นค่ะ ก็สามารถกดเข้าไป แล้วก็แชร์แบบนี้ได้นะคะ กด enable share link ได้ค่ะ สามารถตั้ง require password แบบนี้ได้นะคะ เดี๋ยวเอิญลองตั้ง password เอาไว้ สมมติเป็นเอิญพัท bt ปึ๊บ อย่างนี้ค่ะ แล้วก็ตั้ง expire on ได้นะคะ สมมุติเราจะให้ใช้แค่ หนึ่ง วันเท่านั้นปึ๊บ แล้วเราก็สามารถกด done แบบนี้ได้เลย เท่านี้ค่ะก็จะเป็นแชร์แบบนี้แล้วนะคะ สามารถใช้ได้แค่ หนึ่ง วันเท่านั้นค่ะ แล้วถ้าใครที่กังวลเรื่องรูปภาพหายนะคะ แล้วก็อยากจะปกป้อง BeeStation ของเราเพิ่มเนี่ย Synology เขาก็มี BeProtect ค่ะ ที่สามารถทดลองใช้งานได้ฟรี สาม เดือนด้วย นอกจากนั้นนะคะเขายังปกป้องให้เรา สาม ชั้นเต็มๆด้วยกันจากปกติเนี่ยคือ สอง ชั้นค่ะ เอาเป็นว่าข้อมูลเราไม่มีหลุดรั่วไหลแน่นอนค่ะ มาดูที่ข้อสังเกตกันบ้างค่ะ อย่างการอัปโหลดไฟล์ขนาดใหญ่ค่ะ อย่างวิดีโอคุณภาพสูงนะคะ ไปยัง BeeStation จากนอกบ้านเนี่ย ความเร็วก็จะถูกจำกัดด้วยความเร็วในการอัปโหลดของอินเทอร์เน็ตค่ะ ซึ่งอาจจะช้ามากนะคะ ก็แนะนำว่าให้กลับมาอัปโหลดขณะที่อุปกรณ์เชื่อมต่อ Wi-Fi เครือข่ายเดียวกับ BeeStation จะทำให้การส่งเนี่ยรวดเร็วกว่า แต่ว่าการส่งไฟล์ภาพหรือว่ามีไฟล์ขนาดเล็กเนี่ยก็ไม่ค่อยมีปัญหาความเร็วค่ะ พูดให้เห็นภาพง่ายๆนะคะ ก็คือเมื่อเราถ่ายคอนเทนต์ถ่ายภาพถ่ายวิดีโอเสร็จ แล้วก็กลับบ้านมาอัปโหลดที่ BeeStation ที่อยู่ที่บ้านนะคะ ก็จะไวกว่าแล้วก็รวดเร็วกว่านั่นเองค่ะ แล้วก็ยกตัวอย่างสถานการณ์นะคะ ที่เพิ่งจะไปออกกองกับพี่ออฟมาเมื่อกี้นี้เลย ที่เราไปออกกองมาก็คือเป็นภาพถ่ายภาพนิ่งอย่างเดียวนะคะ ไฟล์ก็ค่อนข้างเป็นขนาดเล็กค่ะทำให้เราสามารถอัปโหลดได้เลย ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรค่ะ ถ้าถามว่า BeeStation เหมาะกับใครนะคะ ก็ต้องบอกว่าเหมาะกับคนที่ชอบถ่ายรูปทำคอนเทนต์นะคะ หรือว่า content creator แบบเอิญค่ะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่ชอบเก็บความทรงจำก็ต้องมีเอาไว้ค่ะ อย่างช่างภาพของเรานะคะ แล้วก็ทีมงานหลังกล้องตอนนี้โดนป้ายยากันเพียบเลยค่ะ แล้วก็ต้องบอกว่าใช้งานง่ายมากๆนะคะ เพราะว่าถ้าเอิญใช้ได้เนี่ยทุกคนก็ใช้ได้เช่นกันค่ะ บางช่วงนี่ก็อาจจะมีลดราคาด้วยนะคะ ใครที่สนใจค่ะ สามารถติดต่อร้าน IT ได้ทั้งใกล้บ้านและออนไลน์ได้เลย อย่าลืมไปตามกันนะคะ จะได้เก็บความทรงจำกันเยอะๆค่ะ